ข่าวด่วนข่าวด่วนเหรียญ2บาทแบบไหนที่นักสะสมตามหากัน มาดูกันนะครับ ครับผม ก็พบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยคอยไทย Official นะครับ ก็วันนี้ พบเจออีกแล้วนะครับผม ในวงการนักสะสมนะครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับนักสะสมทั้งเก่าและใหม่นะครับผมก็เป็นนักสะสมมือใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มรับ ซื้อเหรียญนะครับที่ตามหา เข้ามากันนะครับผม แต่ว่ามี FC หลายๆท่านนะครับทักมาถามผมก็ให้ส่งรูปส่งอะไรมา ทางแชททางไลน์นะครับก็ บางท่านก็เป็น เหรียญปกตินะครับ ก็แบบนี้ครับผม ต้องขอกราบอภัยนะครับที่ บอกว่าเหรียญยังไม่รับเพราะว่ามันเป็นเหรียญปกตินะครับที่ส่งกันมานะครับก็อยากให้พี่ๆเพื่อนๆดูคลิปให้จบนะครับหรือดูตอนกอก็ได้ครับรีไปให้ดูตรงจุดที่บอกว่าจุดสำคัญที่ทาง หลายๆช่องหรือทางช่องผมรับนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับผม ก็ มีหลายๆท่านบอกว่ามีแต่ว่าผมบอกให้ส่งรูปส่งอะไรมาก็ ไม่เห็นส่งมาก็ไม่เป็นไรนะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ถ้ามีนะครับถ้ามีตามที่ผมตามหานะครับ ผมยินดีรับจริงๆนะครับผมก็ส่งมาให้ได้นะครับ ผมเป็นนักสะสมนะครับ ก็เหรียญไหนที่ ผมรับบางครั้งผมถูกใจผมก็อาจจะเก็บไว้นะครับแต่ว่า ถ้าบางครั้งผมซื้อในราคาต่ำก็คือ ผมก็อาจจะเอาไปแบ่งปันต่อคือเป็นการขายแบ่งเอากำไรนะครับผมแต่ว่าช่องไหนที่รับซื้อสูงๆก็ให้พี่ๆก็พิจารณาดูนะครับแต่ว่าสูงบางช่อง หรือบางท่านที่รับสูงเกินกว่า เหตุและผลก็อาจจะเป็นช่องแบบ มิจฉาชีพก็ได้นะครับ ก็ วันนี้ มา EP นี้นะครับผมก็จะบอกพี่ๆว่า ในวงการนักสะสมนะครับ เขาตามหากันนะครับเหรียญบาทเหรียญ2บาทขออภัยนะครับผมเหรียญ2บาทปี51ถึงปี60ในรัชกาลที่9นะครับ ด้านหลังเป็น วัดอรุณ นะครับ ด้านหน้าเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบนี้ มันจะมีการ ผมเคยทำคลิปไป EP ที่แล้วนะครับที่เป็นการคาบเกี่ยวระหว่าง ปี 50 กับปี 51 ที่ตามหาเป็นสี ทองแบบนี้นะครับแบบนั้นผมก็รับซื้อนะครับแต่มา EP นี้ผมก็ จะรับซื้อเหรียญที่เป็น ปี 51 จนถึงปี 60 ที่เป็นแบบนี้ นะครับ ผมให้ตั้งแต่ 1,000 บาทถึง 2,000 บาทนะครับ ผม ท่านไหนที่พบเจอนะครับที่เป็นเหรียญ ปี 51 ขึ้นไปนะครับจนถึงปี 60 ที่เป็นเหรียญสีเงินแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับถ้าเป็นเหรียญ UNC เลยผมอาจจะซื้อสูงสุด 2,500 บาทนะครับ ก็ผมก็เอามาเก็บไว้นะครับเพราะว่าเป็นปีนี้เป็นปี ที่ผมชอบนะครับไม่รู้ผมชอบ เหรียญบาทเหรียญ2บาท รุ่นนี้มากเลยนะครับ เหมือนจะถูกชะตายังไงก็ไม่รู้อยากจะเก็บไว้แต่ว่าเป็นเหรียญที่แบบ rare item นิดนึงนะครับ ก็เอา2บาทมาแลก 2,000 นะครับ100 เท่านะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหน ก่อนนำไปใช้ก็โปรดสังเกตด้วยนะครับว่าเผื่อมันจะเป็นปีอื่น ที่เป็นปี 51 ถึงปี 60 นะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนจะไปใช้ก็สังเกตดูด้วยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญปกตินะครับ จะเป็นสีแบบนี้นะครับ ก็ช่วงที่เป็นปี 50 นี่ครับปี 50 ผมก็ได้มาครับเหรียญนี้ผมบอกตามตรงผมซื้อมาในราคาเหรียญนี้10 บาท เพราะปี 50 ก็เป็นปีที่หายากเหมือนกัน นะครับ นี่ครับถ้าเป็น UNC ผมให้15 บาท ใครมีส่งมาได้นะครับส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับเพราะว่า15 บาทส่งไปรษณีย์ เหรียญเดียวผมก็เอาครับเพราะว่าผมจะเอามาเก็บไว้นะครับ ก็ คลิปนี้ EP นี้ก็ มาตามหาเหรียญ สีเงินปี 51 นะครับสีเงินปี 51 ตั้งแต่ปี 51 ขึ้นไปนะครับจนถึงปี 60 นะครับร9นะครับในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรา ก็ 1,000 บาทถึง 2,500 บาทนะครับ 2,500 นี่คือต้องเป็น UNC นะครับ แต่ถ้า หลักพัน 1,500 1,600 1,700 ก็แล้วแต่ตามสภาพนะครับถ้าผ่านการใช้งานมามากก็อาจจะต่ำสุดก็ 1,000 บาท นะครับก็ให้ 1,000 บาทเลยนะครับผม คลิปนี้ EP นี้นะครับผมก็ ขอขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกๆ คนนะครับ ทุกๆ ท่านที่กดติดตาม กดรับชม กดรับฟังนะครับผม กับช่องเล็กๆ ของผม เหรียญกษาปณ์ไทย คอยไทย Official นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ พี่ๆ ที่เข้ามาดูใหม่นะครับ แล้วก็ผมได้ทำสัญญากับพี่ๆ FC ไว้ว่าถ้าเกิดครบ 1,000 ซับนะครับผม ก็จะมีของแจกนะครับ สุ่มแจกนะครับ แล้วก็ส่งแค่ที่อยู่มานะครับ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆ นะครับ เดี๋ยวผมทักไปขอที่อยู่แล้วก็ส่งให้เลยนะครับ ถ้าครบ 1,000 ซับ จะสุ่มครับผม จะสุ่มให้นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยก็ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ แชร์ไปให้ญาติพี่น้องท่านดูนะครับ ว่าบางทีผู้เฒ่าผู้แก่เขาอาจจะไม่รู้นะครับ ก็ติดตามกดรับฟังข่าวสารใหม่ๆ จากผมได้นะครับผม ก็ EP นี้ผมจะขอลาด้วยภาษาเหนือนะครับ เพราะผมเป็นคนเหนือ ผมก็จะขอลาครับ ครับ ขอสวัสดีครับผม ปี้ๆ เปื้อนๆ ทุกคนนะครับ ตี้เข้ามาผ่อมารับฟังนะครับ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อผมตวยเน่อครับ สวัสดีครับ